เสียบ อันนี้ แล้วก็แยกออกมา มีมอเตอร์
เปิดแฟลชใช่ไหม
สองอันนี้
ใครมาให้ตามมา
ชอกชอก เบลอบลอ
พี่บอสพี่บอสพ่อพี่บอสน่ะ
นี่ก็จะเป็นการต่อแบบอนุกรม
แม่ พอแล้วยังลงไปอีกมาเดี๋ยวนี้แอนดิว เดิวขึ้นมา แอนดิว
เออ ช่วยเลยบาทที่นี่นะ นี่
จะหมุนไหม หมุนหมุนจะหมุนหมุน
หมุนแน่นอนน้อง
หมุนหมุนหมุน
นี่จะเป็นการอนุกรม แล้วก็เอาเครื่องเนี้ยมาต่อกับเครื่องเนี้ย ก็จะหมุน เห็นไหมทั้งคู่เลย แต่ว่าแค่มันจะโหลดก็คือจะหมุนช้าลงกว่าเดิมแค่นั้น เพราะว่าสองตัวนี้กินกระแส โอเค ขอจบรายงานเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย